ไส้กรอกวุ้นเส้นจ้าพี่น้องใส้กรอกวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ คือแบบ จ้ะ สูตรนี้ ทำกินง่ายทำขายรวยค่ะทุกคน ไปรับชมวิธีทำและสูตรกันเลยค่ะวันนี้แจกสูตรนะคะ อย่าหันกล้องเนาะก่อนเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วจ้ามาแล้ว มื้อนี้เราสิเฮ็ดใส้กรอกเนาะค่ะเนาะ ใส้กรอกวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง สูตรอยู่ใต้ล่างคลิปเด้อค่ะพี่น้อง สูตร มาดามเฮ็ดอันนี้ล่ะขาย ถ้ามีคนสั่งก็เฮ็ด แต่บ่ได้เฮ็ดไปฝากเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็ก็มีคนเฮ็ดหลายมาดามก็บ่ค่อยได้ แบบ มีหมู่หลายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้คบคนหลายบ่ได้ไปไปกินไปเลาะอิหยังจั่งซี้นะ หมูบดของเราค่ะ นี่ล่ะมื้อเช้านี่ไป ไปห้าง ไปเอาหมูบดมาเนาะค่ะเนาะ หมูบดนะคะ นี่ค่ะ หมูบด อันนี้เป็นซอสฝาเขียวด้วยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวใส่ใส่กรอก เขาจะนวด บ่บ่บ่ต้องใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อ ก็แค่จะคลุกเคล้าให้ซอสฝาเขียวนี่เข้ากับ อ่าหมูบดเราเนาะค่ะเนาะ หมูบดนี่เป็นหมูติดมันเด้อค่ะพี่น้องเป็นหมูติดมันนิดหน่อย อันนี้เราเอาซอสลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ซอสฝาเขียวเราลงไปแล้ว ก็จะให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อน แล้วเราสิเอาสูตรเอ่อเอา อีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอากลุ่มหนึ่งมาใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมี พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะ รากผักชีค่ะ กระเทียมตำค่ะ ผง ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ ผงชูรส ผงชูรสนี่ตามใจเจ้าของโลดเด้อค่ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ไปเบิ่งสูตรในอั่น ใต้ล่างคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ที่เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอามาใส่ เอามาใส่ในหมูเรานี่เนาะค่ะเนาะ อ่า เพื่อความแน่ใจ พอเราทำ พอเราคิดว่าเราปรุงแล้วเรียบร้อยตามสูตรแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็เอาจักก้อนน้อยน้อยเอาไปใส่ใน อ่า ไมโครเวฟซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไมโครเวฟซิมเบิ่ง คันรสชาติบ่เป็นที่ แซ่บ เราก็จัดการเพิ่มเติมได้เนาะค่ะเนาะ บางทีคนเรามันก็กินรสชาติบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเด้อค่ะ เพราะว่า อ่า มัน มันส่วนหลายเนาะค่ะเนาะ แต่คันเราเฮ็ดน้อยเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ลดลง ลดอัตราส่วนลงตามนั้นได้เด้อค่ะ อันนี้นี่น้องเพิ่นสั่งสามกิโลค่ะ น้องเพิ่นสั่งผู้หนึ่งนั่นสองโล ผู้หนึ่งนั่นโลหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยต้องเฮ็ดส่วนหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็ต้อง คันเราสิเฮ็ดน้อยน้อยกินอยู่บ้านเราน่ะ ก็ลดลงตามอัตราส่วนเนาะค่ะเนาะ พอมันเข้ากันดีแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นแล้วก็ อันนี้เป็นอ่าซอสปรุงรสค่ะพี่น้อง ซอสปรุงรส อันนี้ตัดให้เป็นอัน เป็นชิ้นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่เป็นข้าวเหนียวค่ะ เมื่อเรา ผสมวุ้นเส้น กับซอสปรุงรสแล้วก็ข้าวเหนียวเสร็จแล้วเราก็เอามาลงใน ในอ่า หมูบดของเราเลยนะคะหมูที่เราปรุงไว้นะคะ เราก็เอามาลงเลยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราคลุกเคล้าแล้ว นี่เนาะค่ะ ใส่ของเราพี่น้อง ใส่ ใส่ซื้อมา ห้าเม็ดจ้ะ อันดับแรกเนาะค่ะเนาะ เราน่ะจะมัด มัดตูดข้างที่เราตัดก่อนเด้อค่ะเด้อ เราต้องมัดตูดก่อนนะคะ บ่ถนัดเดะใส่ถุงมือนี่ หนหวยหนหวย นี่เนาะค่ะ มัด มัดฝั่งนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ มัดไว้แล้วเราก็จะเอา อันนี้จะเป็นอ่า เราบ่มีอั่น อิหยังล่ะ เราบ่ได้ซื้อกรวยแบบของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ง่ายๆค่ะ <laughs> ขวดโค้ก ปาดขวดโค้กแล้วก็เอาอั่น เอามาเฮ็ดอั่นแนวยัดไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อ อันถุงมือนี่ยากยาก โอ้ ใจก็อยากถอดถุงมือออกเด้อค่ะ มันบ่แม่นแนว <laughs> เราก็เอาอันปากขวดเรานี่ค่ะยัดเข้าไปในไส้เนาะค่ะเนาะ ยัดเข้าไปให้มันขึ้นมาสูงๆค่ะ เดี๋ยวเราจั่งสิได้ ยัดง่ายๆเพื่อว่าบ่ให้มันหลุดเนาะค่ะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็เอามือเรากำไว้เนาะค่ะพี่น้อง กำไว้จั่งซี้ค่ะ แล้วก็เอาเนื้อ เอาอันส่วนผสม มายัดใส่ค่ะ นี่ค่ะ ยัดใส่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาโดนอยู่เดะพี่น้องบ่แม่นว่าสิแล้วง่ายๆเดะยัดไส้กรอก ยัดแล้วก็ต้องมามัดด้วยนะคะ มัดให้เป็นข้อเป็นข้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปบีบลงไปเรื่อยๆค่ะ บีบลงไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ กะบัดทีนี้เวลาเราสิเราแล้วแล้วเราสิมัดเนาะมัดให้มันเป็นข้อเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มักยาวผู้ลางคนเพิ่นก็มักสั้นก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ก็ของมาดามก็ทำปกติแหละค่ะบ่เอาสั้นเกินไปบ่เอายาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็จะไล่ลงไปให้มันสุดสุดสุดไส้ที่เราเลือกตัดไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้า ถ้ายัดลงไปแล้วน่ะ มันมีลมพี่น้องก็เอาไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เจาะลมออกนะคะพี่น้องนี่ค่ะมันจะเป็นลมเห็นบ่ค่ะ เราก็เอาไม้ เอาไม้จิ้มเลยค่ะเนี่ย ไม้จิ้มมัน ให้ลมมันออกค่ะ แล้วเราก็บีบให้มันได้สัดส่วนนะคะพี่น้องไล่ ไล่ให้มันได้สัดส่วนกันค่ะ บ่ให้มันเป็นปุ่งหน้าปุ่งหลังเนาะค่ะเนาะส่วนใหญ่ส่วนน้อยจั่งซี้ คือแบบให้ได้ระดับเดียวกันหมดค่ะพี่น้อง ค่ะ
Not you again. Scene one.
เราสิมามัดข้อใส่กรอกเนาะค่ะมัดข้อใส่กรอกให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะอันนี้ที่เรายัดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเรายัดไว้แล้ว นี่มันคันเรามัดแล้วมันสิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องสี่ สี่ข้อมั่งห้าข้อมั่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็จะมัดอีกจักสี่ข้อเนาะพี่น้องเนาะ เชือกเชือกนี่ก็ จริงๆแล้วมันต้องใหญ่กว่านี้เบอร์ใหญ่กว่านี้จักหน่อยนึงเนาะ มาดามก็บ่ได้ซื้อมาดามก็เอาใส่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มัด อันนี้เฮากะว่าสิเอาสี่ขอเนาะค่ะเฮาก็มัดกลาง มัดกลางแล้วก็มามัดกลางอีกทีนึงค่ะเฮาก็จะได้สี่ขอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันที่ยัดไว้ทั้งหมดนี่ก็สิมัดค่ะพี่น้อง มัดให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ ดึงดึงให้แน่นเด้อพี่น้องเด้อ ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ตัดปลายเสือกออก นี่จ้ะ อันนี้ได้สี่คอคือกัน แล้วแต่เฮามักคันเฮามักยาวพี่น้องพี่น้องกะ มักขอยาวกว่านี้ก็จัดไปค่ะ เนี่ยอุ้ย <laughs> มาดามก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ แล้วล่ะพี่น้อง ใส้กรอกวุ้นเส้นของมาดามเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ อ้าเด้อ สามโลกว่าก็หรือแม่นสี่โลประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ทันสั่งเบิ่งแน่ความแน่นอนอยู่นี่ค่ะ มัดแล้วแล้วอีหยังแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใด สิเฮ็ดกินก็ได้เด้อค่ะเฮ็ดขายก็ดีค่ะสูตรนี้แซ่บค่ะ อร่อยค่ะเขาทำขายกันนะคะสูตรนี้ค่ะ เบิ่งค่ะ ใส้กรอกวุ้นเส้นนะคะใส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ กะขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้งกค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ทำใส้กรอกให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เยอะมากค่ะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดก็ พี่การวางสูตรไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมติดตามมาดามเนาะค่ะเนาะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆช่องนี้เนี่ยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้า ค่ะ